เลย ผ่านมาเห็นนั่งอยู่ นั่งทำอะไร
นั่งรอเขาซ่อมมอไซค์ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวเอาอันนี้เอามานี้เอาตัวเทียบมาได้
นั่งพื้นก็ได้
โยมนั่งพื้นได้
เสียบไม้นะคะ จะได้พูด
ขาไปโดนอะไรนะดู
โดนถ้อยเสียรถครับ
ไม่ต้องเลื่อนแล้ว
ผมเอาว่านหางจระเข้มาทา
อ๋อเอาว่านทา
ครับ
ไปโดนรถเครื่องเหรอ
ครับรถผมนี่แหละครับมอไซค์เก่าๆเลย
ไปโดน อีท่าไหน
ก็เมื่อวานฝนมันตกผมไปเหยียบสายยางมันล้มครับที่แก่งคอย
แล้วนี่จะไปไหนเนี่ยมานั่งนี่
จะมาหางานทำครับ
หางานทำ
ผมเพิ่งออกจากคุกมา
ออกจากคุกเหรอ
ครับอำเภอสีคิ้วครับ
นานนี่ยัง
ออกมาวันที่1ครับ
แล้วไปทำอะไรถึงติดคุก
ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายและบาดเจ็บ
แล้วประมาทจริงไหม
ก็ผมขายรถไปแล้วครับแล้วทีนี้ผมโอนลอยให้เขา
ฮะ
แต่ทะเบียนรถเป็นชื่อผม
อ๋อโอนลอยไปแล้วแต่ทะเบียนเป็นชื่อเรา
ครับ ครับเขายังไม่โอนเอาเขาขับไปเฉียวชนแล้วทีนี้ตำรวจเขาว่าเป็นรถผม
แล้ว
ผมโดนศาลยกฟ้องครับ
โดนศาลยกฟ้องแต่
ครับ ก็ไปติดเดือนหนึ่งมั้งครับ
อ๋อฝากขังใช่ไหม
ผมก็เสีย ครับไปฝากเป็นขอชอฝากขังเพราะ
เอาแล้วเราไม่บอกตำรวจเขาเหรอว่าเราโอนลอยไปแล้ว
มันเป็นชื่อผม ครับเป็นชื่อผมโดยตรง
ยังไม่ได้โอนอะไรเลย
ผมโอนลอยไปเมื่อเอาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาโอนลอยไปครับ
เอ๊ะจริงๆเวลาเราไปขายเต็นท์อะไร ก็ใช้แต่โอนลอยนั้นหมด
มันไม่ขายเต็นท์ครับขายคนรู้จักนะครับ
ฮะ
อันนี้ผมก็เป็นสำเนาผมที่ว่าผมจะมาหาสมัครงานครับ เมื่อคืนผมก็นอน
แล้ว อย่างนี้เราเสียประวัติไหม
ไม่เสียครับ ไม่ใช่คดียาเสพติดมันเป็นคดีละหุโทษ ครับ
เราขายรถแต่รถยังไม่ได้โอนเขาเลยเอาไปเฉี่ยวชน
ครับ
เอาแล้ว ที่เราขายเขาทำไมเราไม่ไปยืนยันกับเขาว่าเราขายไปแล้วคนนี้เป็นคนซื้อไป
คือตอนณขณะที่ชนเขาไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ฮะ
เขาไปเลยครับ
แล้วเรายืนยันว่าตอนชนเราอยู่ไหนอีกอะเราก็ต้องบอกเขาเวลานั้นวันนั้น
ผมมาทำงานที่อื่น
ก็นั่นเถอะเราก็ยืนยันได้
ครับ ผมยืนยันไปแล้วครับจนศาลยกฟ้องนะครับ
อ๋อแต่ยังไงก็ต้องฝากขังเหรอ
ครับเพราะว่าผมไม่มีเงินประกัน
อ๋อถ้ามีเงินประกันก็จะไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องเข้าคุกก็คือรอศาลตัดสินอย่างเดียวแต่ว่าในช่วงที่ถ้าเราไม่มีเงินประกันเราก็ต้องไปรอในคุก
ขายไปเท่าไหร่รถ
60,000ครับ รถมือสองครับ
เขาเรียกซวยไหมอย่างเงี้ย
มันผ่านมาแล้วครับหลวงพ่อผม มันก็ต้องยอมรับสภาพครับ
แล้ว เรามีลูกมีเมียไหม
อดีตเคยมีครับแต่ว่าทุกวันนี้ไม่มี มีแต่ลูกครับลูกเรียนอยู่
มีลูก
ครับลูกสาวครับ
แล้ว ก่อน ก่อนนั้นทำงานอะไรจ้ะ
ทำงานบริษัท ทั่วไปแล้วก็เป็นครูครับแต่ก่อนเคยเป็นครูแล้วก็ออกมาทำบริษัท
จบวุฒิอะไรเนี่ย
ปริญญาตรีครับ
เหรอ
ครับเนี่ยครับ
แล้วตอนนี้จะไปสมัครงานอะไร
ผมยังไม่รู้ผมรอรถเสร็จก่อนครับหลวงพ่อเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งออกจากคุกมามันก็ไม่มีรายได้อะไร
เดี๋ยวตกลงสรุปแล้วพอเรา
ผมก็ไม่มีที่นอนที่อยู่
ไม่แล้วทีนี้ถ้าในเมื่อบอกรถเป็นของเราแล้วทีนี้เรายึดรถกลับมาไหม
หาไม่เจอแล้วครับเพราะว่าคือเขาจ่ายเงินผมก็โอนลอยไปให้เขา
เอาในเมื่อเขาบอกรถเป็นของเรา
ครับ มันจบไปตั้งแต่ปี61แล้วหลวงพ่อเพราะว่าคดีเนี่ยมันมีหมายเขาถึงเรียกผมไป ครับตำรวจก็บอกให้ประกันตัวแต่ว่าผมไม่มีเงินไม่มีหลักทรัพย์
แต่ว่านี่เป็นบทเรียนของทุกคนเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็
ลูกสาวครับ มันเป็นเรื่องทางโลกครับหลวงพ่อผมปลงแล้วคนในคุกก็มีเป็นร้อย ที่เขาลำบากกว่าผมที่เขาเจอคดีต่างๆนานาคนมีครอบครัวต้องพรากจากเมียอะไรก็เยอะครับไปอยู่เดือนหนึ่งก็ถือว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะเหมือนกันครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ผม40กว่าแล้วครับ
แล้ว จบในด้านไหนมา
ครุศาสตร์บัณฑิตครับเป็นครู
กฎหมายด้วยอีก
ไม่ครับเป็นสาขาการศึกษาครับเป็นครู
อ๋อครุศาสตร์
ครุศาสตร์ครับเป็นสายการศึกษาครับหลวงพ่อ เนี่ย ผมก็เตรียมเอกสารสมัครงาน
แล้วจะไปสมัครงานอะไรทีนี้
ผมก็จะเอาเตรียมเอกสารไปยื่นกรมจัดหางานครับเพราะว่าหนึ่งผมมาจากเรือนจำผมก็มีชุดแค่นี้มา
คิดว่า
แล้วก็รองเท้า
แล้ว
เขาทำลายหมดครับเรือนจำต้องเข้าแต่ตัวออกมาก็เขาจะมีเสื้อผ้าให้ใส่
แล้วมีเงินเท่าไหร่
ตอนนี้เหลืออยู่80 <laughs> กว่าบาทครับ ผมเอารถไปซ่อมก็ 400รถมอไซค์ครับ
รถอะไร แล้วตอนนี้พักที่ไหน
ไม่มีครับหลวงพ่อมันนอนศาลาอย่างเดียวครับ
และเนาะ เมื่อคืนนี่เหรอ
ครับผมนอนเกือบทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่1ยันวันทุกวันนี้ ครับ ก็อาบน้ำก็อาบตามวัดอาบตามปั๊มอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วเลือกงานหรือเปล่า
ผมไม่เลือกนะครับถ้าทำแล้วมันมีรายได้พอจุนเจือครอบครัวหรือจุนเพื่อส่งให้ลูกเนี่ยผมก็ทำได้ทุกอย่าง
เอาแล้วลูกอายุเท่าไหร่ลูก
14 ปีแล้วครับ เป็นเด็กผู้หญิงครับ
และ และเด็กเขา
ผมก็แยกกับแม่เขาตั้งแต่ เขาเล็กๆอะครับผมอุ้มมาจากจังหวัดเลย
แล้วเขาเรียนอะไรอยู่ตอนนี้
เรียนม.2 ครับ
อ๋อ
เขาเป็นหัวหน้าห้อง ครับเรียนค่อนข้างดีเกณฑ์ในเกณฑ์ดีเลยครับ
แล้ว ตอนนี้เขาอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับ ป้าที่รู้จักกัน
อ๋อ
จะรับเลี้ยงให้แต่ไม่ใช่ญาติพี่น้องครับ ครับ
แล้วเงินเรา ใครส่งเสียให้ลูกอ่ะ
ก็ทางคนเลี้ยงนั่นแหละครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำงาน มันไม่พอใช้จ่ายผมก็ยังไม่ส่งหลวงพ่อ ครับ ก็ผมก็หางานดีๆทำนะผมก็เพิ่งไปทำบัตรประชาชนมา ครับ
จบปริญญาตรีถ้าจะไปให้แบกไหวก็แบกหามไม่ได้งานก่อสร้างอะไรก็ไม่ไหว
ก็ มันก็พอทำได้ครับก็เราก็ไม่ใช่เป็นช่างเป็นอะไรก็พอเป็นลูกมือเป็นอะไรเป็นได้หมด ครับ
แล้วคิดว่านิสัยเป็นไง
นิสัยผมเหรอครับ ผมประเมินตัวเองก็ ปกตินะครับแต่ก็ค่อนข้างจะ
หงุดหงิดง่ายไหม
ไม่ง่ายครับ ก็เรื่อยเปื่อยอย่างผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำผมก็คบเพื่อนคบอะไรได้หมด
แล้วก่อนนั้นทำงานอะไรก่อนที่อยู่เรือนจำ
ก่อนที่อยู่เรือนจำก็ทำบริษัทที่แถวรังสิต
เกี่ยวกับด้านไหน
เป็นพนักงานขายครับเป็นเซลล์เป็น marketing ครับ ตอนนี้ก็คือประสบปัญหาก็คือหนึ่งเรื่องเสื้อผ้ากางเกง ต้องไปสมัครงานถ้าสภาพอย่างเงี้ยทุกคนเขาไม่เอาผมหรอก ครับเพราะว่าเรือนจำอ่ะ เข้าไปมันต้องเข้าตัวเปล่า ครับออกมาก็ออกมาสภาพอย่างนี้แหละ
แล้วคิดว่างานจะหายากไหมคิดว่า
ผมคิดว่าหนึ่งกับช่วงอายุแล้วก็ มันก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงครับแต่ก็ต้องทนต้องสู้ไปครับหลวงพ่อ
แล้วเรามี วิชาช่างติดตัวอะไรไหม
ไม่มีครับเป็นสายการศึกษาอย่างเดียวช่างไม่เป็นครับ
เอางี้ถ้า
อะไรนะฮะ ขายได้ครับผมว่าเป็นพ่อค้า <laughs> ผมชอบมากกว่า
ขายอะไร
ผมขายปลาส้มตอนมาอยู่สระบุรีตอนนั้นผมมาขายปลาส้มมาตอนผมเช่าบ้านอยู่เทศบาล4
แล้วโยมเป็นคนจังหวัดไหน
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ครับ
ถ้าจะขายปลาส้มแล้วเราซื้อต่อมาหรือทำเอง
ไปรับที่ตลาดครับไปรับมาจากลพบุรีแม่ค้าที่ลพบุรีเขาจะมีหน้าร้านอยู่นี่ผมก็ไปซื้อเขาแล้วก็ไปแพ็คใส่ถุงขาย
อ๋อรับ เคยทำ
ครับ
แล้ว ขายได้ไหม
ก็
ที่ทำเมื่อก่อน วันวันหนึ่ง
พอได้บ้างครับหลวงพ่อ ครับ
แล้วต้องไปทุกวันเหรอ
ไปทุกวันครับสตาร์ทรถมอไซค์ก็เอาของขึ้นหลังรถก็ไปตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้คล้ายๆรถมอเตอร์ไซค์คันเดียว
ก็ ครับเอาตะกร้ามัดใส่ข้างหลัง
แล้วก็
ครับ
และตอนนี้รถยังมีอยู่
ก็คันนี้คันใหม่พี่ที่แก่งคอยเขาให้มาครับเพราะว่ารถคันเก่าพัง
และคันไหนที่เอาไปซ่อมมา400คันไหน
ครับ คันใหม่ที่เขาให้มาเนี่ยครับ
คันใหม่แต่ไม่ใหม่ใช่ไหม
ไม่ใหม่ครับเก่าแต่ก็วิ่งไปขอนแก่นไปอะไรได้
อ๋อ เอาทีนี้เดี๋ยวมาให้เลือกช้อยก่อน
ครับ
ช้อยหนึ่ง ไปเดี๋ยวจะมาให้ค่าใช้จ่ายไปซื้อเสื้อผ้าแล้วไปหางานทำ
ครับ
นี่คือช้อย ที่หนึ่ง ช้อยที่สอง ให้ไป ทำเป็นอาชีพไปซื้อ อะไรก็สุดแล้วแต่ที่โยมคิดว่ามันพอค้าขายได้ แล้วก็ช้อยที่สามก็คือ ให้ไปทำงานอยู่ที่วัดก่อน แล้วก็ สมัครงานรอ งานมา
ครับ
เลือกช้อยไหน
ผมก็พอใจทั้งสามชอยครับเพราะว่าผมไม่มีที่อยู่แล้วผมก็ขอบพระคุณหลวงพ่อแต่ผมก็ไม่รู้ว่าวัดที่หลวงพ่อ คือวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้
วัดพระพุทธแสงธรรม ไม่เป็นไรวัด
อยู่ที่เส้นไปสระบุรีใช่ไหมฮะ
งานมีงานเรามี
ไอ้ที่วัดที่ว่าไอ้
บาทใหญ่ๆ
โอ้
แต่ว่าอยู่อีกคนละแห่งอีกวัดหนึ่ง
แต่หลวงพ่อมาเองเลยใช่ไหมครับ
นี่ออกธรรมสัญจร
อ๋อครับโอ้วาสนาผมเลย
ถ้าจะลองงานก็ได้หนึ่งแต่ถ้า ค้าขาย อาชีพ
ผมเคยไปในวัดเนี้ยแต่ผมไปไม่ถึงหลวงพ่อหรอก เพราะว่ามันจะมี
เอาถ้าสมมติว่ามีเงิน20,000กลับไปทำงาน ที่วัด เลือกดู มันมีทางไปไหมระหว่างเงิน20,000
ผมก็ชอบ ทุกข้อแหละครับหลวงพ่อ
นั่นแหละสมมติระหว่างให้20,000กลับ ไปทำงานเป็นลูกมือช่างถ้ามันไม่ถนัดก็เอาเงิน20,000แล้วไป
ดำเนินชีวิตของตัวเอง
หางานการทำหรือไป ซื้อของขาย
หลวงพ่อเมตตาผมขนาดนี้ผมก็ซึ้งครับถ้าเกิดว่าเป็นช่างอะผมทำไม่เป็นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าผมได้เงิน20,000มาผมก็จะไปหาเช่าห้องอยู่ก่อนแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าครับ แล้วก็ไปสมัครงาน ถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดเงินรถของโยมที่รถคันนี้มันประมาณเท่าไหร่ที่ซ่อมที่เขาให้มาราคาเท่าไหร่รถคันนี้
มีโอกาส รถไม่ถึงหมื่นมั้งครับรถเก่าเขา อันนี้ก็หมวกกันน็อกผม
และสภาพยังดีอยู่ไหม
ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับก็ซ่อม
กับ เราไปเลือกซื้อรถมือสองคันละ 12,000สภาพจะดีกว่านี้ไหม
ผม ก็ดีกว่าครับแต่ผมก็ไม่มีตังค์อีกแล้วครับหลวงพ่อ
ไม่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าหลวงพ่อให้เงินไป15,000ไปซื้อรถเครื่อง
ครับ
แล้วก็ให้อีก15,000เอาไว้เป็นทุนไปซื้อของมาขาย
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมให้30,000
ครับ
แล้วคันนั้นก็เอาไปให้ใครก็ให้หรือไปขายใครก็ขายไปซะเพราะเอามาใช้เอามาซ่อมไม่ไหว
ผมขอบพระคุณหลวงพ่อครับ
แล้วก็ต้องไปหาที่เช่าบ้านใช่ไหม
ครับ หาที่อยู่ครับเพราะว่าผมออกคุกมาผมก็นอนศาลา
เดี๋ยวลองไปคิดดูก่อนระหว่างต้องมีรถก่อนหรือมีบ้าน หรือว่าต้องมีทุนก่อนหรือว่ามีรถด้วยแล้วก็ ลงทุนสัก700-800แล้วก็ขี่รถเครื่องไปขายกับข้าวอะไรตามหมู่บ้านอะไรก็สุดแล้วแต่นี่แค่คิด
ครับ ครับ
แล้วค่อยๆคิดดู ว่าเรามีทางออกยังไง
ก็ ถ้าเกิดว่ารถใหม่รถคันนี้มันก็พอขี่ได้ผมก็จะเอาทุนไว้ก่อน
ทุก อ่าอ่า
ครับผมคงไม่ ไปอยากได้คันใหม่
อ่า
ผมก็จะเอาส่วนหนึ่งแบ่งให้ลูก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็
เดี๋ยวลูกเก็บไว้ก่อนได้ไหม
ได้
ให้เราหาช่องทางก่อนถ้าให้ไปเดี๋ยวเราไม่มีเงินมันต่อไม่ได้
ครับ
ใกล้เขาอยู่แบบนั้นไปก่อน
ครับ
ก็แค่ส่งให้เขาสัก1,000พอก่อน
ก็คงประมาณนั้นนะครับแค่นั้น
1,000 แล้วจากนี้เราก็ เอารถเครื่องที่ ของเก่าเราที่มีอยู่
ครับ
เอามาใช้ก่อน
ครับ
แล้วก็จะซื้ออะไรมาใส่รถเอาไปขายหรือจะไปทำงานการที่ไหนก็เก็บไว้ก่อน
ครับหลวงพ่อ
อย่าเพิ่งใช้เงินหมดหน้าตักอย่าเพิ่งเลี้ยงลูกหมดหน้าตัก
ครับ
เดี๋ยวเราไปไม่ได้
ครับ
เอาให้30,000ไปก่อนไป แล้วหลวงพ่อให้วิทยุไปฟัง
โอ้หลวงพ่อครับผม
เป็นธรรมะ แล้วเรื่องเหล้ายาเสพติดก็ให้ห่างไว้นะอย่าไปยุ่ง
ครับ ขอบคุณครับ
ยังไงมันก็ไม่ช่วยเราคำว่ากุ้มใจกินเหล้าเสียใจกินเหล้าเลิกไม่เอา
ไม่ได้กินหรอกครับไม่ได้นอนมากกว่าไม่ได้พักผ่อนครับ
เอาเงินให้ไป30,000
โอ้ยตายแล้วจริงเหรอครับผมฝันหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องจริง รายการธรรมะสัญจรนี้เป็นเรื่องจริงไม่มีหน้าหลัง
ขอบคุณครับหลวงพ่ออุ้ยหลวงพ่อผมฝันแล้วนะเนี่ย
ไม่มีฉากนะ
ครับ
เดี๋ยวเก็บเอาเสื้อผ้า
ผมฝันหรือเปล่าเนี่ย
มา
อยู่ดีหลวงพ่อมาจอดรถ
เอาแล้วเอา มาม่ามาลังด้วยมีใช่ไหม มาม่าปลากระป๋องเดี๋ยวไปหาบ้านเช่า
ครับ
เอาเสื้อไป เอา
โอ้ผมฝันไปแน่เลยครับ
มีอะไรของง่ายๆเนี่ยเอาบอมาม่าและปลากระป๋องไข่ไม่ต้องเอาไปยากเลย
สั่นเลย ผมเคยเข้าไปวัดอยู่ครับ แต่ผมเข้าถึงตัวหลวงพ่อไม่ได้
ทำไม
เพราะว่า โอ้ขนลุก
จึงเข้าไปถึงไม่ได้เพราะ
เพราะว่า พี่ที่ว่าดูแลองค์กรที่นั่นบอกว่า ไม่สะดวกท่านไม่พบอะไรเงี้ยครับ
มันต้องดูเวลาด้วยไง
ใช่ครับ
ถ้าตอนเช้าอาตมาก็อยู่ตลอด
แต่วันหนึ่งผมมานั่งอยู่เงี้ยหลวงพ่อ
แต่บางคน
เมตตา
ก็จะเข้าใจผิดเยอะ แล้วก็
โอ้ย
พูดตู่โดยว่าวัดนี้วัดรวยถ้าคนไม่รวย ท่านไม่พบ ไอ้
ก็ผมก็ได้ยิน
นี่คือคำโกหกอาตมาเป็นนักล่าคนจนเลยนะ
ครับ
องค์เนี้ยนักล่าคนจนเลย
ผมไม่ฝันใช่ไหมครับเนี่ย
บ้านรวยๆอาตมาไม่ได้เข้าด้วยซ้ำไป
ขอบพระคุณครับ
แต่ได้ใครที่ไปพูดเงี้ยมันคลาดเคลื่อน
ก็ผมก็ได้ยินมาอย่างนั้นครับอุ้ย
เอาพัดลมไปด้วยได้ใช้
ผมจะขนไปไหวไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจ้างรถเครื่องไปเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวแล้วพารถเครื่องไปหาบ้านเช่าก่อนอ้าว
ครับ
ต่อไปหัดท่องเนี่ยตั้งนะโมสามจบแล้วก็ตั้งไสนาคมแล้วท่องอิติปิโสที่หนังสือน้ำเงินเนี่ย
โอ้ ครับ
ให้ท่องไว้ทุกคืน
ครับ
แล้วก็หัดนั่งสมาธิ
ครับ
กำหนด ทุกภาวนาพุทโธไปเรื่อย
ผม
ให้เอาสติตั้งแล้วก็กำหนดพุทโธ
ไม่ฝันใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเอานี่นะ
ครับ
กลับไปใช้เสียบไฟ
ครับ
พอเสียบไปคืนหนึ่ง ชาร์จเต็มแล้วไม่ต้องเสียบก็ใช้ได้ตลอด
ครับเป็นวิทยุใช่ไหมครับ
ใช้ได้สองแบบเสียบไฟกับไม่เสียบไฟ
ครับ
แต่ว่าต้องชาร์จก่อนนะ วิธีใช้กันเนี่ยถ้ารีโมทเลขหนึ่งทำวัดเช้าเลขสองทำวัดเย็นแปลนอกนี้บรรยายธรรม
ครับ
หลักสิบกด 2 ครั้งหลักร้อยกด3
เลข 5
ครั้ง
ครับ
เวลากดรีโมทก็ต้องดูว่าเลขขึ้นไหมด้วย
ครับ
นะอันนี้จะมาเปิดปุ๊บ ในเลขหนึ่ง
ครับ
จะทำวัดเช้าก่อน
อ๋อ
เสียงอาตมาอีกหมดเลยนำสวดนำเทศ บรรยาย
ครับหลวงพ่อ
โย โส
มีฝันไหม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้าสัก2-3 ชุด
ครับ เดี๋ยว
ไปหาบ้านเช่า
นะภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปัน
ฟังเทศตั้งแต่กันสามเทศ
ก็เวลา
นี่เสียงหลวงพ่อเอง
ช่วงที่เรา
ครับ
เป็นแนวภาวนาเยอะ
ครับ
ทำสมาธิ
ฝึกสมาธิไปในตัว
ครับ
นะ
ก็ต้องตั้ง ให้ดี
เวลาสวดมนต์ก็เลขหนึ่งหลวงพ่อตั้งเลขหนึ่งก่อนนะกด
ครับ
โดยคำว่าสติ
นี่ถ้ากับหลวงพ่อมาต่ออายุให้นะ
พูด
มาต่อช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเพิ่งออกจากคุกพอดี
ครับ ครับ
ก็ถือว่ามีวาสนาเจอกันนะ
ครับหลวงพ่อผมขอบคุณท่าน
ก็ตั้งหน้าตั้งตาเป็นคนดี
ครับ
ความดีก็จะมาเองนะ
ครับ
ส่วนลูกก็คือรู้อยู่ว่าต้องรับผิดชอบแต่ตัวเองจะต้องดูแลตัวเองก่อนถ้าเราดูแลตัวเองไม่ได้ลูกก็เลี้ยงไม่ไหว
ครับ
ดังนั้นเอาเงินเนี้ยทำไงมันงอก ไปหาบ้านเช่าช่างมันเถอะเรื่องสบายไม่ต้องให้มีที่ซุกหัวนอนมีข้าวกินมีเสื้อผ้าใส่ เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
แล้วก็หางานทำ
ครับ
หรือไม่งั้นก็ ค้าขายได้ก็ดี
ครับ
วันหนึ่ง40 50ช่างมัน ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าทำงานมันจะ ตายตัว มันได้ช่องเดียว
ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้าค้าขายมันอาจจะมีทางไป ก็ลองดูว่าทำอะไรได้บ้างนะ
ครับ
ถ้าซื้อของไปก็ไม่ต้องลงทุนเยอะทีละ700 800 1,000ไม่มีก็กล้วยทอดเผือกทอดมันทอดอะไรเราทำได้หมดซื้อรถเข็นคันหนึ่งขายได้
ครับ
ค่อยๆดู นะ
แต่
ค่อยๆนั่งสมาธิและกำหนดจิตดู แล้วเดี๋ยวจะมีทาง
ครับ
เพราะธรรมะจะนำพาชีวิตนะเอา1 นาทีก่อนจะจบญาติโยม
ครับ ครับ
ญาติโยม ญาติโยมก็วันนี้ เราก็ได้เห็นว่า เคราะห์กรรมคนเราเนี่ย มันบางทีเกิดจากความประมาท บางครั้งเกิดจากความเชื่อใจและบางครั้งเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการ ก็สามารถได้หมดอย่างวันนี้ ขายรถ ไปแล้วก็โอนลอย พอโอนลอยเนี่ยยังไม่ทันได้เปลี่ยนชื่อก็ยังเป็นชื่อเราอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ทำหลักฐานว่าเราโอนลอยเงี้ยหรือว่า แล้วรถไปเฉี่ยวไปชนขึ้นมา แล้วกว่าเราจะรู้เขาก็ตามหาว่าใครเจ้าของรถเนี่ย เราเองก็ต้อง เป็นผู้ต้อง ในข้อหา ว่าเป็นเจ้าของรถก่อน ต้องระวังนะถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าให้โอนเลยแต่ถ้าไม่โอนเลย เหมือนมันเหมือน ทะเบียนปืนนะ เราให้ใครไปยืมปืนขึ้นมาเนี่ยพอเขาจับได้ก็ปืนเป็นของเราเจ้าของทะเบียนยังไงเราก็สมรู้ร่วมคิดไม่มากก็น้อย ต้องระวังนะอาตมาบอกว่าไม่ให้ยืม3อย่าง1ไม่ให้ยืมรถ2ไม่ให้ยืมปืนอาวุธ3ไม่ให้ยืมเมีย แต่มีแต่เสียกับเสมอตัวนะให้ระวังไว้ ก็ขอฝากไว้นะ แต่เดี๋ยวโยมก็ไปเดินต่อชีวิตได้มา 30,000นะ
ครับ
เอารถเก่ามาใช้ แล้วเอาเงินเนี่ยไปหาเป็นทุนลองคิดดูว่าถ้าทางนี้ไปไม่ได้ลองหาอย่างอื่น นะไม่ต้องลงทุนมาก 500 600 700ค่อยๆดู
ครับ ครับหลวงพ่อ
หรือโยมไปยืนดูตลาดเช้าๆหรือสายๆ เขาซื้อมาขายไปยังไง หรือแหล่งซื้อมาจากไหนลองดู
ครับ
นะค่อยๆศึกษา อย่าไปกินเหล้าก่อน ยาเสพติดให้เว้นอย่าไปเลี้ยงเพื่อนเพื่อนแท้ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีจริงๆครับ
นะเพื่อนแท้ก็คือความคิดที่ดีของเรา
ครับ
นะเอา
คือ ครับหลวงพ่อ
ไปละ
ขอบพระคุณครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวขอไมค์ด้วยนะ
ครับ
อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะตามนี้อิติปิโสท่องไปแล้วก็หัดพุทโธนั่งเอาสติตั้งกำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำไปเรื่อยๆจนจิตเราอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธนะ
ครับ
ไปละ